จริงเหรอ เวลานอนมีผลต่อร่างกาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพี่เล็กจะมาชวนคุยเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมากกับสุขภาพของเรา นั่นก็คือ นอนตอนไหนถึงจะดีที่สุดสำหรับร่างกาย หลายคนอาจเคยได้ยินว่า นอนเร็วตื่นเช้าดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับอยู่เต็มเลยค่ะ การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อนนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง สมองจะหลั่งฮอร์โมนสำคัญ เช่น Growth Hormone ที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ สร้างกล้ามเนื้อ และชะลอวัย ถ้าเรานอนหลับไม่ดี ร่างกายจะเหนื่อยง่าย อารมณ์แปรปรวน และภูมิคุ้มกันก็จะลดลงด้วยค่ะ แล้วเวลาทองของการนอนคือช่วงไหน งานวิจัยหลายแห่งรวมถึงหลายสถาบันได้แนะนำไว้ว่าช่วงเวลา สามทุ่มถึงตีสอง คือช่วงที่ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนมากที่สุด ถ้าเรานอนได้ภายในช่วงนี้ ร่างกายจะได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งเรื่องผิวพรรณ ความจำ และการเผาผลาญ นอกจากนี้ยังมีสารเมลาโทนิน ที่ช่วยให้เราหลับลึกและป้องกันเซลล์จากอนุมูลอิสระด้วยค่ะ เอ แล้วถ้าเรานอนเร็วแต่ยังนอนไม่หลับล่ะ เราก็ลองปรับสิ่งแวดล้อมดูนะคะทุกคน เช่น ปิดไฟให้มืดสนิท ลดเสียงรบกวน และงดใช้มือถือก่อนนอน อุณหภูมิห้องควรเย็นสบาย และถ้าเป็นไปได้ ลองทำกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอนกันนะคะ เช่น ฟังเพลงเบาๆ หรืออ่านหนังสือ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเข้านอนให้เป็นเวลาทุกวัน เพื่อให้นาฬิกาชีวิตทำงานได้ดีค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรง สดใส และอารมณ์ดี พยายามเข้านอนก่อนสี่ทุ่มและนอนให้ครบ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง เพราะการนอนหลับคือของขวัญจากธรรมชาติที่เรามอบให้ตัวเองได้ทุกคืน คืนนี้ลองเข้านอนเร็วขึ้นสักนิด แล้วสังเกตดูสิคะ ว่าร่างกายจะขอบคุณเรายังไงบ้าง ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจแชร์ให้คนที่รัก กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในหลายๆแง่มุมนะคะ จากช่องครูพี่เล็กสุขภาพดีมีสุข ขอบคุณมากๆค่ะ